ค่ะวันนี้เอกชัยออกศาลตามหมายนัดนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อวานนี้พี่แหวนกับน้องตะวันกับเพื่อนๆก็ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มาบ้างแล้วแต่ว่าวันนี้เอกชัยออกศาลซึ่งอาการก็หนักอีกที่ข้อมือเขาก็ยังมี ท่อสายยางให้น้ำเกลือกับให้ยาอยู่นะคะยังต้องให้อยู่แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยหมอได้ทำการเจาะเลือดไปตรวจซึ่ง ค่าเม็ดเลือดขาวของเอกชัยตอนนี้อยู่ที่ 11,000 ตามที่เอกชัยเล่าให้ฟังนะคะซึ่งอันนี้คือสูงมากแล้วก็เมื่อวานนี้ทำ TC สแกนที่ช่องท้องที่บอกว่าปวดท้องก็คือพบก้อนเนื้อที่พบนั้นคือ 11.8 เซนค่ะเพื่อนๆซึ่งใหญ่มากทำให้เอกชัยเนี่ยเวลาเขาเดินเขาไอเขาเจ็บท้องที่ว่าเขาบอกว่าเขาปวดท้องก็คือมาจากก้อนเนื้อก้อนนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะทำการ TC สแกนช่องท้องอีกครั้งหนึ่ง โดยหลักการแล้วเนี่ยตามที่เราประเมินและวินิจฉัยด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้กันนะคะว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็มีภาวะความเสี่ยงที่จะทำให้เกิด หนึ่งแหละที่เราเป็นห่วงเลยคือห่วงในภาวะไตวายเฉียบพลันหัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งเอกชัยเนี่ยตัวเหลืองซีดตาเหลืองตัวเหลืองแล้วก็เท้าบวมมากแขนลดบวมไปแล้วบ้างแล้วแต่ว่าตัวเท้าเขาเนี่ยยังบวมอยู่ตาบนตาล่าง ตาบนล่างยังมีอาการเหลืองตรงกลางเนี่ย เริ่มจะเหลืองน้อยลงนะคะแล้วก็ขับถ่ายได้ปกติอยู่แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยก็ได้ในปริมาณที่หมอกำหนดให้อยู่นะคะสิ่งที่เราเป็นห่วงและเป็นกังวลมากตอนนี้ก็คือ อาการเนื้องอกที่มันโตขึ้นมากมันเป็นข้างเดียวกับที่เขาเคยผ่าตัดนิ่วออกไปที่ท้องข้างขวานะคะแล้วก็ค่าเลือดค่าเม็ดเลือดขาวที่มันเกินมาที่ 11,000 ซึ่งมันเกินค่าปกติมากซึ่งเราพยายามที่จะถามหมอแล้วว่าเลือดที่ค่าเลือดที่เป็นกรดเนี่ยค่า pH มันอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งหมอเขาไม่ได้ตอบเราตรงนี้ก็คือเราเป็นกังวลในเรื่องของเลือดเป็นกรดมากด้วยซึ่งภาวะเลือดเป็นกรดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ป่วยที่มีอาการภาวะแทรกซ้อนอย่างนี้ได้เกี่ยวกับทุกคนซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดภาวะไตวายและหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยมันเกิดได้กับคนที่พูดคุยปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นภายในเรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าบทที่เขาจะน็อกวูบแล้วก็สิ้นลมไปเลยเนี่ยมีโอกาสมีได้ทุกๆวินาทีนะคะซึ่งวันนี้เราได้ร้องขอกับทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่าถ้าหากจะเบิกตัวเอกชัยออกมาเนี่ยอยากให้เขาเดินเยอะได้ไหมให้เขานั่งวีลแชร์มาได้ไหมตอนที่ขึ้นไปบัลลังก์น่ะโอเคเห็นเอกชัยนั่งวีลแชร์ขึ้นไปนะคะซึ่งการที่เขาใช้พลังงานเยอะๆหัวใจเขาจะเต้นเร็วซึ่งอัตราการเต้นหัวใจของเอกชัยอยู่ที่107ถึง119 มันไม่ปกตินะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากขอความอนุเคราะห์ ไปทางเพื่อนๆไปทางผู้ใหญ่ในราชทัณฑ์นะคะว่าขอให้นำตัวเขาไปที่โรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมในการทำการผ่าตัดได้ไหมอย่างน้อยๆก็เป็นการเซฟชีวิตเพื่อนเราได้ในระดับหนึ่งซึ่งทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมันมีแค่ อุปกรณ์เบื้องต้นที่ช่วยชีวิตเบื้องต้นแม้กระทั่งการเจาะเลือดไปตรวจ ทางโรงพยาบาลยังต้องส่งไปโรงพยาบาลนอกเลยที่นี่ไม่มีหลักในการตรวจเลือดแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมนะคะหากจะมีการผ่าตัดขอให้เป็นเคสที่เร่งรัดนิดนึงนะคะเพราะว่าอาการของเขาเนี่ยค่อนข้างหนักมาก
แล้ววันนี้พี่แหวนได้คุยกับทางทนายบ้างหรือเปล่าคะว่าจะมีลำดับขั้นตอนที่จะช่วยเหลือเอกชัยได้ยังไง
ก็ได้แจ้งทางทนายเบื้องต้นไปแล้วว่าคือว่าให้ทนายเนี่ยช่วยเร่งรัดนิดนึงในการประสานงานนะคะขอนำส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาในเมื่อคุณเจอก้อนเนื้อแล้วว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้การทำ TC สแกนเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้ละเอียดนะคะว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งเราต้องการให้เพื่อนเราทำ MRI หรือเข้าอุโมงค์การทำ MRI เนี่ยมันจะสามารถบอกได้เลยว่าคุณเป็นโรคอะไรผู้ป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็รักษาได้ตรงจุดมากกว่านะคะค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นกว่าทำ TC สแกนแต่มันละเอียดกว่าแล้วก็เป็นการรักษาที่ไม่ซ้ำซ้อนเป็นการรักษาสแกนทีเดียวครบเลยนะคะ
ก็คือลำดับตอนนี้ก็คือทนายจะไปทำเรื่องที่จะส่งตัวต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่ก็เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนี่ช่วยกันจับตาส่งกำลังใจให้เอกชัยนะคะเอกชัยฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้นะคะเพราะว่าวันนี้ห้องก็แคบด้วยแล้วก็ วันนี้ก็เลื่อนคดีก็เลื่อนด้วยซึ่งต้องส่งตัวเอกชัยเข้าโรงพยาบาลก็ทำการรักษาต่อแล้วอย่างตัวเขาเนี่ยให้ยามากก็ไม่ได้ไตค่าไตก็ผิดปกตินะคะจะให้ยาฆ่าเชื้อมากก็ไม่ได้ให้น้ำเกลือมากก็ได้ก็คือต้องอยู่ในเลเวลที่หมอเขาประเมินคือมันต้องประเมิน ตลอดเวลานะคะวันต่อวันว่าถ้าให้น้ำเกลือไปมากแล้วตัวเขาบวมก็ต้อง drop น้ำเกลือลงนะคะแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะเข้าไปแล้วเกิดภาวะ ที่ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติก็ต้อง drop ยาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรักษาแบบประคับประคองจนกว่าจะผ่าก้อนเนื้อชิ้นนี้ออกไปถึงจะ ระบุได้ชัดเจนนะคะว่าการรักษาต่อไปควรจะนับยังไง1 2 3 4ควรจะไปตาม step แบบไหนนะคะซึ่งตอนนี้เพื่อนไม่สามารถรับยาต่างๆได้มันมีผลต่อไตมากอะค่ะ
โอเคขอบคุณ